าน ทำไม น่ะข้างบนบ้านมีเต็มเลยพาเพลินไม่ให้เอาไม่ให้เอาไม่เอาไม่ให้เอาไม่ให้เอาขึ้นบ้านเลยไม่ไม่ไม่พาเพลิน หลับตาปีนะกลัวแม่ตีไม่เอา ทำไมล่ะ แม่ฟ้องป๊านะป๊าดูลูกสิ น่ะน่ะ แล้วเอาไปอีกเอาไปไหนอีก ขนขึ้นไปจนกองอยู่บนห้องเต็มไปหมดแล้วค่ะทุกคน ยัง น่ะ หยิบไม่ได้ดิอดแดก ได้เว้ยเอาไปไหนอีก จะขึ้นไหมข้างบนน่ะป้าเขาทำงานอยู่ไป เลยยังดีตูดแตกเลย เทียนนี่ เดี๋ยวแม่โอก็ต้องเอาออกแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าสะพายแม่โอแล้วก็ถือลงมาตอนเช้าอีกค่ะทุกคนเพราะว่าข้างบนมันมีแกะไว้แล้วไง เอา ห่วย ไปนั่งรอให้แม่เช็ดตัวนะ นั่งรอตรงไหน นั่งรอให้เช็ดตัวเลย เฮ้อเอามาคืนก่อนเช็ดตัวก่อนไปนั่งลงตรงไหนเช็ดตัว ไปนั่งรอให้เช็ดตัวก่อนไป รอตรงไหนที่เช็ดตัวอยู่ไหน ไม่ใช่ที่เช็ดตัวอยู่ตรงไหนไปนั่งรอตรงนู้น มานั่งรอตรงนี้ไปนั่งรอก่อน นั่งรอนั่นแหละนั่งอยู่ตรงนั้นที่เช็ดตัวอยู่ตรงนั้นนั่งรอก่อนนะเช็ดตัวก่อน รู้เปล่าว่างานยุ่งอ่ะ ฮะเมื่อวานสละเวลาพาไปว่ายน้ำงานแม่งไม่เสร็จเลยแล้วนี่คืออะไรไหมคะ มานั่งกดดันน่ะเช็ดตัวก็ให้เรียบร้อยแล้วอยากกินขนมอีก โอ้โห จะให้ดีไหม ให้ดีไหมเอาใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนลุกมา ใส่เสื้อก่อนเนี่ยเสื้ออยู่นี่แม่เตรียมไว้ให้แล้วอ่ะมานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวใส่ตรงนี้แหละ อ่ะไปหยิบน้องหมามาให้แม่ตัวหนึ่งหน้าประตูอ่ะตรงที่นอนหนูอ่ะน้องหมาเอาน้องหมามาก่อนเอาน้องหมามาให้แม่ก่อนหน้าประตูน้องหมานะเอามาให้ถูกนะ น้องหมาตรงที่นอนหนูอ่ะเร็วๆเอาน้องหมามา เก่งมากเอามาให้แม่ เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนอ่ะไปเอาขนมมาเอาขนมมาเร็วๆวันนี้แม่ไม่อยากออกจากไปอย่าโกงแม่ทำงานต่อ อ่ะมาเอาอะไรหยิบเลือกเจ้าสติ๊กก็ข้ามไม่ได้หรอกวันนี้กินไปแล้วสติ๊กอ่ะพอนั่งลงนั่งลง อ้าว ให้สองอันนะแล้วก็ไปก่อนนะไปก่อนนะอย่ากดดันนะเข้าใจป่ะมันคิดงานไม่ออกรู้มะ อ่ะ ไป ขนตุ๊กตามาเต็มที่นอนเลยอ่ะแล้วแม่จะนอนตรงไหนอ่ะ ฮะ แม่จะนอนตรงไหน ว่าไงนะ นอนส้วม ให้แม่นอนส้วม โห อะไร ปลาเขายังไม่มาหรอก นอนรอไปเถอะแม่เข้าห้องน้ำแล้วไปนอนส้วมก่อนนะ แม่ไปนอนส้วมก่อนนะนอนคอยป๊าไปเถอะพาเพลินนะเขาไม่ขึ้นมาหรอก เขานอนข้างล่างนู่น รู้เปล่าเขานอนกับรถมอเตอร์ไซค์นู่น กันอ่ะก็ไปเล่นกับป๊าต่อสิมาหาแม่ทำไมล่ะเออ เออ เออ <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย เออเออ <laughs> ป๊าขบไม่ได้ขบไม่ได้ เอาไปไหนอะแล้วบอลไปไหน ดุกดิกดุกดิกมากดุกดิกดุกดิกมาก ครับเลย ให้ป๊าอาบน้ำไหมลูก ให้ป๊าอาบน้ำก่อนไหม ทำไมทำไม ทำไม ทำไม ทำไมคะทำไมคะ ทำไมคะอ่ะให้ป๊าอาบน้ำก่อนหนูมากินกับแม่ก่อนไปให้ป๊าอาบน้ำมาเร็ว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 เอออ่ะรอก่อนนะนั่งรอก่อนนะ อ่ะไป กินกับแม่ก่อนอ่ะไปให้ป๊าไปอาบน้ำแล้วโอเคแค่นั้นแหละเล็กๆน้อยๆกินหลายชิ้นหลายรอบแล้วอ่ะไปไม่ต้องไปกวนเขาอาบน้ำ เออ เป็นอะไร อะไรนอนรอป๊าแค่นี้ชักเหรอถึงก็ชักเลยเหรอ ฮะ อยากจกพุงหมาได้ปะ จกพุงหมาได้ปะ เงี้ยว เงี้ยว จกพุงหมาได้ไหม อ่ะนอนรอป๊าไปป๊าเขาก็มาแล้ว อาบน้ำเออเอาเอาเอา เอาเอา นอนแล้วนะ ขนมได้หมดแล้วก็นอนนะ ตาเหลือกตามองแม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวนั้นน่ะของใครวะตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นของใครวะ <laughs> ไม่ให้หรอกของแม่ แม่จะไว้ใส่ทิชชู่ นอนนะหมดเวลาแล้วนะนะ นะหมดเวลาแล้วนะ นะหมดเวลานะโอเคนะ